เมียแก้ว หญิงผู้มีฐานะทางสังคมควบคู่กับสามีก็คือภรรยา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นถึงผู้จัดการเกี่ยวกับการบ้านการเรือน จึงเรียกว่าแม่บ้านแม่เรือน ดังคำกรที่ว่า แม่เรือนเสมือนหนึ่งรากแก้ว รากขาดแล้วกิ่งใบไม่ไพศาล เรือน 3 น้ำ 4 อย่าขี้คร้าน กิจในบ้านเป็นสมบัติของสตรี หมายความว่าแม่บ้านแม่เรือนจะต้องใส่ใจในเรือน 3 น้ำ 4 คือ เรือน 3 ก็คือ 1. กายเคหะ เรือนกาย ให้เอาใจใส่ร่างกายทั้งด้านสุขภาพและการตกแต่ง อย่าปล่อยตัวจนเกินไป แต่ก็ไม่ควรแต่งตัวจนเกินไปด้วยเช่นกันนะครับ 2. อาศัยเคหะ คือเรือนที่อยู่อาศัย ให้จัดแจงดูแลให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เครื่องใช้ในบ้าน เก็บไว้เป็นที่เป็นทาง 3. กุลเคหะ เรือนครอบครัว หมายถึงผู้ที่อยู่ร่วมบ้านในฐานะเป็นญาติทั้งของตนและสามี ปฏิบัติดูแลให้เหมาะให้ควรแก่ฐานะของบุคคลนั้นๆนะครับ ส่วนน้ำสี่นั้นคือ 1. น้ำพักจงรักสัตย์ซื่อ 2. น้ำแรงร่วมมือทำกิจ 3. น้ำคำฉ่ำหวานสมานมิตร 4. น้ำจิตเมตตาอารี น้ำทั้งสี่ประเภทนี้ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงการงานในเย่าเรือน ให้ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ นอกจากเรือน 3 น้ำ 4 แล้ว ท่านยังสอนให้ปฏิบัติหน้าที่ภรรยาตามหลักพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะครับ มีดังนี้นะครับคือ 1. จัดแจงการงานในบ้านดี ไม่ปล่อยปละละเลยให้ค้างค้าง 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดี หมายถึงญาติมิตรของสามี ไปมาหาสู่ฉันญาติมิตรก็แสดงอัธยาศัยไมตรีโอภาปศัย ให้การต้อนรับตามควรแก่ฐานะ 3. ไม่นอกใจสามี คือไม่ปันใจปันกายให้ชายอื่น 4. รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้เป็นอย่างดี ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย 5. ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง อดทนไม่เบื่อหน่ายในหน้าที่การงานของตน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ภรรยาที่ปฏิบัติเช่นนี้ได้ ชื่อว่าเป็นเมียแก้ว สามารถนำความสุขความเจริญมาสู่ครอบครัว และสามารถที่จะครองใจของสามีไว้ได้ตลอด